และยังมีพระพิกเนตปางปฏิหารร้อยแปดก่อนขอสิ่งใดสำเร็จรวดเร็วทันใจดังปฏิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมบางประธานบุตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนอกจากประธานบุตรแล้วยังประธานการงานและการเงิน พระราหูองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสักการะคุ้มดวงคุ้มภัยแก้วันแก้ปีชงพอ่อปู่ฤาษีหรือที่เรียกว่าพ่อแก่ท่านเป็นบรมคููของเราศิลปินทุกแขนงให้โชคลาภเงินทองท่านมีเคราะห์เราอยากให้ท่านไปรอดท้องช้างสามเสียนขององค์อินหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัดย และสุดท้ายที่จระเข้โหราเทพรักให้โชคลาภ้าขายดี วัสมารัตนารามนอกจากได้ความสุขทางใจและได้อิ่มบุญแล้วเรายังมีความสุขทางท้องคืออิ่มท้องกับร้านอาหารมากมายข้าวก๋วยเตี๋ยวของข่าวของหวานพร้อมสับสำหรับคุณพืชผักพื้นบ้านของเกษตรกร,รบางแก้วรวมไปถึงของที่ระล,ลึกฝีมือชาวบ้านอีกมากมายเป็นการสร้างรายได้กับชุมชนก็เป็นอีกนโยบายของหลวงพ่อ ที่มีต่อชุมชนอันเป็นที่รักยิ่งก่อนจะกลับอย่าลืมทำทานให้อาหารปลาหน้าวัดเขตอภัยทานได้บุญแรงนะครับก็ถือว่าสมานมาตั้งกระเด็กพอดีวัดสมานมีพระพิธเนธก็ทำให้เราได้มาค้าขายขายของพื้นบ้านพื้นบ้านเราทั่วไปขายดีเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะแล้วก็ มีแบบว่าคนมาทุกวันป้าจะมาขายที่นี่ทุกวันไม่ได้หยุดขายของพื้นบ้านทุกอย่างแล้วก็ของฝากมันมีแม่ค้ามาขายค่าที่ตรงนี้ไม่ได้เก็บแต่ใครจะทําบุญใส่บาทเพื่อบำธนุบํารงวัดหลวงพี่พระครูท่านก็ให้ค่ะท่านมีบาทมารับแล้วแต่ศรัทธาทาบุญค่ะ ค่ะเพราะครูท่านเป็นคนที่ใจด,ดีค่ะแล้วก็มีเมตตาท่านจะอคอยช่วยเหลือเราค่ะเวลาที่เราแบบว่าอค้าขายท่านจะดูแลเราตลอดอย่างเราค้าขายเราโดนย้ายที่ไปตรงไหนค้าขายไม่ดีเงี้ยท่านก็จะดูแลเราเงี้ยค่ะผมนายกิติปัญญาเลิศครับได้มาขายกุ้งวัดใหม่คุณสมานครับท่านจเจ้าอาวาสท่านก็ทําให้ผมมีไรายได้ครับแต่ผมไม่มีงานทํไม่มีอะไรครับถ้าทาให้แม่ค้าชาวบ้านแถวนี้มีไรายได้ทุกคนนะครับ อยู่กันสบายๆครับไม่ต้องเป็นนี่เป็นสินใครครับแล้วก็ชาวบ้านก็จะมีริมตาอ้าปากก็ได้เพราะท่านนะครับบารมีท่านนะครับคะหลวงพอ่อช่วยสนับสนุนแ <c oughs> ม่ค้าแถวเนี้ยให,ให้มีกินมีใช้ใช้จ่ายดีขึ้นเพราะไม่งั้นก็แย่เหมือนกันเพราะว่าต้องลูกเรียนได้หลวงพ่อนี่แหละคือค้าขายปกติหนูทํางานโรงงานก็ได้หลวงพ่อนี่ถึงได้มาขายตรงนี้ได้ พอ่งไดีครับผมในพยพวัตตาม่สมพรครับพ่อค้าขายหมูสเต๊ะครับอยู่ที่นี่ก็ประมาณเกือบสองปีแล้วครับครับแลกก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปครับมาขายของที่วัดก็รายได้ก็ดีขึ้นประชาชนแถวนี้ก็มีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับก็ส่วนใหญ่พ่อค้าก็มาจากรอบๆบริเวณวัดแล้วก็ตำบลอื่นนะครับก็เอ่อ เศรษฐกิจก็เริ่มดีขึ้นครับผมครับก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าวาดครับที่ให้โอกาสอ่าพวกพ่อค้าครับมาวัดนี้เป็นครั้งที่สามครับครั้งที่สามเพราะว่าช่วงหน้าเทศกาลน่ะคนจะเยอะครับผมมาขอพรจากครับพร์เน็ตครับยังไม่สําเร็จเท่าไหร่ต้องย้อนกลับมาขอกับท่านใหม่อีกทีหนึ่งครับไม่นึกว่าจะได้มีหลวงพ่อที่เก่งอย่างนี้นะครับ คือพะเยาค่ะมันบอกไม่ถูกเขาอัางมาที่นี่ตามสวยงามก็มีเยอะแล้วก็มันดีไปหมดอะมองแล้วมันลื่นตา <c oughs> ก็เขาก่อนนี้มารถทัวร์สองคันวันนี้มากับลูกๆแ <c oughs> ม่ชวดก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้มีศรัทธาทั้งหลายสําหรับวัดสมานรัตนารามแห่งนี้นั้นเ,เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงมีแม่น้าล้อมรอบ ตั้งอยู่บนเนื้อที่เป็นเกาะซึ่งก็มีความพิเศษกว่าที่อื่นก็ตรงที่ว่าเ,าเกาะที่วัดที่ตั้งอยู่นี้เนี่ยเป็นรูปของถุงเงินถุงทองวัดนั้นก็ตั้งอยู่ในทำเลที่เรียกว่า,าตำแหน่งรับทรัพย์หรือบริเวณทิศมอเทพด้วยซึ่งถ้ามามองหน้าวัดเนี่ยก็จะเห็นถึง3อํอำเภอเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคําก็คืออำเภอเมืองที่วัดตั้งอยู่แล้วก็ตรงข้ามก็อำเภอบางค้าแล้วก็ทางด้านซ้ายมือตรงมุมนั้นก็คืออำเภอคลองเข่อน ถือว่าเป็นการเห็นถึงสามอำเภอซึ่งมีทัศนียภาพที่สวยงามซึ่งวัดสมานตารามแห่งนี้เองนั้นเนี่ยมีองค์พระพิฆเนศปางนอนสวยสุองค์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งพระองค์เจ้าสมสวรีนั้นได้ทรงมาเป็นประธานในการเจิมแล้วก็เปิดองค์พระพิฆเนศเมื่อวันที่30เมษายนที่ผ่านมาซึ่งองค์พระพิฆเนศนี้เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากที่วัด ที่นี่สามารถพัฒนาให้มีความเจริญขึ้นมาได้นั้นก็ด้วยบาร,รมีขององค์เทพเนื่องจากว่าในสมัยก่อนนั้นเนี่ยวัดแห่งนี้เป็นวัดที่ยากจนแล้วก็ธุรกันดารไม่มีใครที่จะเข้ามาเท่าไหร่นักก็เลยคิดว่าอยากจะพัฒนาวัดนี้ให้เป็นที่รู้จักแต่ว่าขาดกําลังผู้ที่มีศรัทธาก็เลยอธิษฐานจิตขอว่า,อาให้มีเทพองค์ใดองค์หนึ่งมาช่วยให้กระทําการบูรณะวัดแห่งนี้ให้สำร็จผลก็จะทําการสร้างทันไว้หน้าวัด ก็ปรากฏว่าก็ได้มีท้าจตุคามรามาเทพกับองค์พระพิฆเนศนั้นมาช่วยการที่มาช่วยก็คือช่วยในลักษณะของให้จัดสร้างวัตถุมงคลซึ่งก็เป็นช่วงจังหวะที่เป็นกระแสะขาขึ้นในช่วงนั้นก็ทําให้วัดนั้นได้รายได้มามากพอสมควรในการที่จะทําการบูรณะวัดแห่งนี้ได้เป็นผลสําเร็จก็จึงได้ทําการบูรณะวัดและดับสุดท้ายก็คือมาทําการสร้างโบสถ์ซึ่งโบสถ์นี้ก็เป็นอุโบสถสีขาวมีความสวยงาม แล้วก็เน้นความเรียบง่ายจำลองบทมาจากาบทวัดพระรามเก้ากาญจนาพิเศษซึ่งถ้าหากว่าท่านมาแล้วท่านก็จะเห็นว่ามีความสวยงามซึ่งใช้ระยะเวลาก่อสร้างเพียง14เดือนเสร็จซึ่งในอุโบสถหลังนี้ก็จะมีองค์หลวงพ่อโตซึ่งถือว่าเป็นพระประธานอุโบสถองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแลวก็ถือว่าเป็นหัวใจของทางวัดซึ่งอุโบสถหลังนี้มีความเป็นมงคลหลายประการประการแรกนั้นก็คือได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ส่งพระราชทานเจ้ก,การดอกไม้มาสักการบูชาซึ่งก็ยังมีเจาก,การดอกไม้นั้นประดิษฐานที่หน้าพระประธานอุโบสถอยู่แล้วก็ประการที่สองก็ได้พระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพได้พระราชทานพระนามาพิไทยขึ้นประดิษฐานอย่างหน้าบานอุโบสถนอกจากนี้ยังได้รพระราชทานผ้าพระกฐินมาทอดถึงสาปีซ้อนซึ่งในปีนี้เป็นปีที่สามแล้วแล้วประการที่สามก็คือว่า องค์เจ้าสมสวรีนั้นได้ส่งเสด็จมาเป็นองค์ประธานในการตัดไวยลูกนิมิตเ,เมื่อวันที่30เมษายนที่ผ่านมาซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สร้างความเ,าเป็นมงคลและก็สร้างความปราบรื้มแก่ญาโยมทั้งหลายโดยทั่วไปซึ่งก็ได้รับการขนานนามว่าหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์อุโบโสถสมฤธิ์ทันใจซึ่งก็เป็นจุดแรกที่ทางวัดนั้นแนะนำให้ไปสักการบูชา ลำดับที่สองนั้นก็คือองค์หลวงพอ่อองค์ดำซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งในจังหวัดหนึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยจะมีหลวงพอ่อองค์ดำปฏิฐานเพียงจังหวัดละหนึ่งองค์เท่านั้นที่จังหวัดชายชงเซาก็มีที่วัดสมานแห่งนี้ซึ่งในสมัยก่อนนั้นวัดก็ยังไม่เจริญเลยหลวงพ่อก็มาปฏิฐานอยู่ก็อธิษฐานขอการต่างๆนั้นก็สําเร็จด้วยบาร,รมีหลวงพ่อส่วนหนึ่งก็ทําให้ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ซึ่งในวิหารหลวงพ่อองค์ดำก็จะมีเจหราเท์ ซึ่งเป็นจระเข้ที่อยู่ในลำน้ำนี่แหละแต่ว่ามีผู้ไปทําร้ายแล้วก็นําไปไว้ที่บ้านก็เกิดเรื่องเกิดราวไม่ดีก็เลยมาถวายวัดอาตมาเห็นว่ามีความดุร้ายด้วยมีอาถรรพ์ต่างๆก็เลยไปฝากไว้ในหลวงพ่อองค์ดําให้หลวงพ่อองค์ดานั้นได้ช่วยกุ้มครองดูแลก็ปรากฏว่าภายหลังก็ก็มีผู้ไปขอโชคลาภอะไรก็สําเร็จก็เลยมีชื่อมีเสียงก็เท่ากับช่วยวัดได้ส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันซึ่งในส่วนตรงนี้เองเนี่ยทางวัดนั้นก็ได้ พัฒนาการแล้วก็ทําการบูรณะวัดต่างๆนั้นจนสําเร็จภายในรยเวลาประมาณ10ปีนี้ใช้งบประมาณไปร่วมร้อยฝรั่งแล้วซึ่งในระยะหลังเนี่ยจากที่เราเราได้พัฒนาวัดสําเร็จแล้วก็เลยมาสร้างองค์บาริเกนีนปางนอนสวยสุขตามที่เราได้อธิษฐานขอไว้แล้วก็สร้างทันไว้หน้าวัดซึ่งก็เป็นปางนอนเสวยสุขสีชมพูมีความงดงามที่สร้างองค์สีชมพูนั้นมีหลายคนมักจะถามว่าทาไมถึงสร้างองค์สีชมพู ก็เกิดจากว่าในปีที่สร้างนั้นเป็นปีมหามงคลที่กําลังเกิดกระแสสีชมพูแล้วก็เป็นวันที่พระพิธเนศนั้นได้เกิดวัานอังคารก็คือสีชมพูจากนั้นเราก็เลยยึดถือสีชมพูคือความสดใสแล้วก็ในมือนั้นก็จะถือดอกบัวก็มีความหมายว่าถึงความหลุดพ้นความสเสวยมุิซึ่งในเรื่องของในมือแต่ละมือที่ถือนั้นก็จะเพียงถึงอ,อาเท่าอีกสองมือก็จะปล่อยวาง ซึ่งในจุดนี้เองเนี่ยก็เป็นการาสร้างเพื่อให้เกิดบรรดาลความสำริจผลและก็ความสำเร็จซึ่งในระยะหลังๆเนี่ยก็มีผู้คนนั้นมาขอก็ประสบความเห็นผลด้วยความรวดเร็วตรงนี้เองเนี่ยก็เลยจึงเป็นนิมิตหมายหรือเป็นประสบการณ์ที่ญาติโยมทั้งหลายนั้นได้รับก็ทําให้พูดกันปากต่อปาก,ปากจนทุกวันนี้เนี่ยก็มีผู้คนนั้นมาเที่ยวที่นี่จํานวนมากถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ หลายหมื่นคนถ้าเป็นวันธรรมาดาก็ไปหลักพันคนตรงนี้ทางวัดเองนั้นก็ช่วยส่งเสริมให้ชาวบ้านนั้นได้ามาค้าขายในวัดโดยไม่ได้เก็บค่าพื้นที่ก็ทําให้แหล่งการพนันกับยาเสพติดในพื้นที่นั้นหายไปก็ตรงนี้ก็คือความภาคภูมิใจซึ่งก็ได้รู้ถึงหน่วยงานราชการก็ได้ทําเรื่องเสนอรางวัลเสมาธรรมจักซึ่งในปีนี้อราตมาก,ก็ได้รางวัลเสมาธรรมจักพระราชทานจากสมเด็จพระเทพท่าน ซึ่งตรงนี้ก็คือรางวัลห่งความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติประวัติแก่ทางวัดด้วยฉะนั้นถ้าหากว่าท่านได้ผ่านมาทางบริเวณวัดหลวงพอ่อโสธรได้นมัสการองค์หลวงพ่อโ,โสธรเสร็จแล้วก็ขอเชิญมาที่วัดสมานรัตนามแห่งนี้ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมแหล่งพักผ่อนนอกจากเราจะมาได้ไหว้หลวงพ่อโตหลวงพ่อองค์ดำและก็องค์พระพิคเนตปางนอสวยสูงคใหญ่ที่สุดในโลกแล้วในปัจจุบันนี้เนี่ยทางวัดนั้นได้สร้างองค์พระราหูซึ่งถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งสร้างขึ้นเนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นการให้คนที่ต้องปีชงหรือดวงไม่ดีต้องเทพนพเคาะหรือดาวนพะคห์ที่ไม่ดีนั้นมาสักการบูชาองค์พระราหูด้วยของดำแปดอย่างซึ่งทางวัดน,นั้นก็ได้จัดให้แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มีองค์ช้างสามเสียรหรืออินทรงช้างอยู่ด้วยซึ่งก็อยู่ในตำ,ำ,ำแหน่งทำเลเดียวกันก็ทําให้ท่านที่ดวงไม่ดีนั้นมาทําพิธีในคราวเดียวจนครบพิธีคือมารอดทองช้างด้วย ในจุดนี้ก็เป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้เกิดขึ้นแก่ญาติโยมทั้งหลายแล้วก็เป็นจุดในการดึงพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญขึ้นมาในจุดนี้ก็จะขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายถ้ามีโอกาสนั้นก็ได้มายัางวัดสมานรัตารนาามแห่งนี้ระยะทางที่มาก็ไม่ไกลมากจากวัดหลวงพ่อโสธรวิ่งมาทางเส้นอำเภอบางค้าพนมสาร,รคามเส้นที่ไปไปจีนเส้น304นั้นระยะทางก็8กิโลท่านเองก็อยู่ทางด้านใจมือก็จะเห็นป้ายขนาดใหญ่ ฉะนั้นท่านที่จะมาก็สามารถที่จะมาได้ทุกวันทางวัดนั้นเปิดทุกวันตั้งแต่6โมงช้าถึง2องทุ่มถ้าเป็นวันพุธก็คือจะเปิดตั้งแต่เช้าจนถึง4ทุ่มมาก็คือมาบูชาพระราหูเป็นโอกาสพิเศษฉะนั้นท่านที่มีความสงสัยหรือสนใจนั้นสามารถที่จะโทรมาสอบถามได้ที่0819830400 0819830400ได้ตลอดเวลา สัญ,ญลักษณ์ของวัดนี้ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่รู้จักกันว่าบรรดาลความสําเร็จขจัดอุปสรรคทั้งหลายได้ผลที่มาขอก็สําเร็จเะนั้นตรงนี้ก็ขอเจริญพรแล้วก็อําหนวยพรแก่ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ติดตามชมรายการนี้ว่าการที่เรานั้นจะขอพรให้เกิดความสำริจผลได้ไม่อยากให้มีอุปสรรคเกิดขึ้นแก่เราเองนั้นให้เทวดาช่วยเราให้เทพช่วยเราเราเองนั้นก็ต้องรู้จักสร้างพื้นฐานของบุญบาร,รมีด้วยคือต้องรักษาศีล รักษาความเป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์เราอยากจะได้ของอยากจะได้ทรัพย์สินเงินทองอยากได้โชคลาภเราก็ต้องรู้จักให้ก่อนให้บริจาคทานทานในที่นี้ก็คือให้ด้วยทานภายนอกทานภายในทานภายนอกก็คือให้ด้วยโภคทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองเข้าของสิ่งต่างๆให้แก่บุคคลผู้อื่นส่วนทรัพย์ภายในหรือทานภายในนั้นก็คือการให้ซึ่งอภัยทานหรือธรรมทานซึ่งเป็นการให้สุดยุดยอดแล้วพระเจ้านั้นทรงสรรเสริญว่า สภะทานนางธรรมะทานนางชินาติการให้ธรรมะเป็นทานหรือการให้อภัยทา,านนั้นเป็นการสุดยอดของการให้ดีฝากการให้ทรัพย์สินเงินทองด้วยซ้ําไปฉะนั้นถ้าเราเองนั้นมีกําลังทรัพย์น้อยเราก็จงเป็นผู้ให้อภัยทา,านให้ธรรมทานเป็นหลักเป็นสําคัญชีวิตเราก็จะมีแต่ความได้กับได้นํามาในชีวิตบางคนนั้นเกิดมาในชาตินี้เนี่ยทำทั้งชีวิตก็ไม่มีเงินเหลือบางคนนั้นเกิดมายังไม่ไทันทำเลยเลยรูมตาดูโรคก็มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วมากมาย อันนี้ก็เกิดจากบุญเก่าที่เคยสรรสร้างมาฉะนั้นก็ยังไม่สายเกินไปที่ญาติโยมทั้งหลายนั้นจะได้มาร่วมสั่งสมบุญถ้าหากว่ามาวัดสมานแห่งนี้แล้วก็จะได้มาทําบุญครบหลายประการประการแรกขณะนี้เนี่ยทางวัดเองนั้นกําลังสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมอยู่ก็ได้ซื้อที่เนื้อที่มา16ไร่ซึ่งขณะนี้เนี่ยได้ดําเนินการตอกเสาเข็มแล้วก็กําลังดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วแล้วก็สร้างองค์พระโพธิสัตว์ควรอิม่มสูงที่สุดในใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก็คือปางประธานบุตรฉะนั้นอีกระยะเวลาประมาณ10เดือนโยมก็จะได้เห็นถึงความก้าวหน้าของการพัฒนาแล้วก็การส่งเสริมการปฏิบัติธรรมฉะนั้นญาติโยมที่จะมาร่วมทําบุญหรือจะมาพักผ่อนหย่อนใจก็ขอเชิญมาที่วัดสมานและตลาดแห่งนี้ไดค้ความสำเร็จผลความสําเร็จความไม่เป็นผู้มีอุปสรรคอันตรายทั้งหลายก็จะมาเกิดแก่ญาติโยมทั้งหลายเมื่อได้มาทําบุญแล้วก็มาอธิษฐานขอพอรแต่อย่างที่กล่าวไปแล้วก็คือว่าจงรู้จักการให้ ทั้งอภัยทานทั้งา้การให้ทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในด้วยความสำเิิผลความเจริญความอยู่ดีมีสุขก็จะมัเกิดกะยาิโยมทั้งหลาย